โอเคครับ สวัสดีครับอ่าวันนี้เป็นวันเปิดตัวช่องนะครับ KenoSukoi นะครับผม ก็คือเอ่อช่องของเรานะครับ ก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องปลาคาร์ฟแล้วก็คนที่ตัวผมนะฮะที่มีความสนใจเรื่องปลาคาร์ฟวันนี้ครับเปิดตัวด้วยเรามาฟาร์มนะฮะฟาร์มฟาร์มหนึ่งนะฮะอยู่ที่ดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ครับผม ก็เดี๋ยววันนี้เราจะได้เอ่อสอบถามกับเจ้าของฟาร์มนะฮะว่า ฟาร์มของเขามามีปลาอะไรดีๆเด็ดๆบ้างนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่เพิ่งเริ่มเลี้ยงต้องแบบเริ่มต้นยังไงอะไรอย่างนี้นะฮะจะได้เรียนรู้กันไปเลยนะครับ ว่าปลาคาร์ฟเนี่ยมีอยู่กี่ชนิด มีสายพันธุ์อะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับผม โอ้โห อากาศดีสุดๆไปเลยครับตรงนี้ ไม่อยากจะเชื่อว่าอันนี้คือที่ตั้งของฟาร์มนะครับ สวยมากครับ มีเต่าด้วยครับ โอ้โห เลี้ยงเต่าด้วยครับที่นี่ มี น่าจะเป็นพวกคามาสบะนะฮะ โอ้โห มีปลาเยอะมากครับที่นี่ อันนี้ที่เขาเลี้ยงเองนะฮะ น้ำตก แล้วก็มีน้ำผุด ตามหลักฮวงจุ้ยเลยนะ น้ำตกแล้วก็น้ำผุดนะฮะ ลมเย็นมากครับ ส่วนใหญ่เป็นคาราชิเยอะนะฮะบ่อนี้ นี่ฮะถ้วยรางวัลนะครับ ที่ทางเจ้าของฟาร์มได้นะฮะ ดีเดย์โค่ยฟาร์มครับ อืม รางวัลเยอะมากเลย โอเคครับก็ระหว่างนะครับ รอเจ้าของฟาร์มมานะครับ วันนี้เดี๋ยวเราเอ่อก็แวะดูแต่ละบ่อกันเลยครับ ว่าแต่ละบ่อเนี่ยมีปลาเอ่อประเภทไหนบ้างนะครับผม โอเคครับ ไปดูกันเลยครับ ครับ ก็ขออนุญาตนะฮะ แอบหยิบอาหารขึ้นมานะครับ แล้วก็เพื่อมาล่อปลาครับ ดูซิว่ามันจะขึ้นมาไหมนะฮะ ไม่ขึ้นนะฮะ บ่อนี้ก็เป็นบ่อแรกนะครับ มีโชว่านะครับผม แต่ว่ามาจากฟาร์มไหนที่ญี่ปุ่นเราไม่แน่ใจฮะ เดี๋ยวรอเจ้าของฟาร์มเขามาพูดกันนะฮะ อืม นี่ครับ คุจกุครับผมบ่อนี้กับ เอ่อ รู้สึกว่าจะเป็น เอ่อ โมชิกินะฮะ นี่คือสายพันธุ์แบบฮวงจุ้ยนะฮะ แล้วก็เขาใช้แสงด้วยนะฮะ ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นแสงอะไรนะฮะ อันนี้ที่ทำให้ปลามันเห็น มีจุดที่ แดงที่ดีขึ้นนะฮะ เป็นหลอดไฟนะฮะ ไม่รู้หลอดไฟ ยู วี หรือหลอดไฟอะไร นะครับ โอ้โห หลอดที่สามฮะโอ้โหอันนี้น่าจะเป็นไซส์ เดาว่าเดาว่านะฮะน่าจะเป็นปลาที่โตมากกว่าหนึ่งปีนะครับ นี่นะก็จะมีทั้งตันโจโชว่านะครับ คูจากุนะฮะ คินไดโชว่า โอ้โห อยู่ในนี้ฮะตัวตัวตอนนี้นะครับ
เฮ้ยลืม
ปลาน่าจะมากกว่าหนึ่งปีอีกเช่นเคยนะฮะ
เฮ้ยลืม
อ้าว
เฮ้ย
อะไรครับ
เฮ้ย ผมผมมีปลาฝากไว้ที่นี่นี่
อ้าวเหรอ
เออมีโชว่าตัวนึงนี่ใช่ป่ะ
อ๋อใช่ใช่ใช่
เฮ้ยลืมไปเลย
มาดูกันอ้าวอยู่ตรงไหนล่ะทีเนี้ย
เฮ้ยลืมไปเลยมีโชว่าตัวหนึ่งเนี่ยแล้วแล้วของพี่เคนมีฝากไว้กี่ตัวนะ
ของผมน่าจะหลายตัวครับ
หลายตัว
ผมจำไม่ได้แล้ว
อ่ะ มีกี่ตัวนะ
จำไม่ได้มีหลายตัวมากกว่าหนึ่งนะ
น่าจะอยู่ในบ่อนี้ป่ะเดี๋ยวรอเจ้าของฟาร์มมาแล้วเดี๋ยวดูปลากันปลาของพี่เคน
เขาบอกว่าเขาฝากเลี้ยงที่บ้านนอก
นะ
ผมว่าตรงนี้ก็ก็ดูโซนบ้านนอกแล้วเนี่ย
อ๋อ ดูดิ
เป็นบ่อที่ใหญ่กว่านี้
ดูดิ ดูดิ
โอเคครับบ่อนี้อีกสักรอบหนึ่งนะฮะ
เพราะว่าคือตัวไหนเนี่ย
ตัวใหญ่มากครับ ตัวใหญ่มากตันโจโชว่านะครับแล้วก็ตันโจ นี่ฮะ มารูเต็ง ซันเก้ฮะ โอ้อันนี้ดอยไม่รู้ดอยอะไรนะครับผม อืมเหมือนจะมีดอย ดอยตันโจโชว่าด้วยนะฮะ โอ้ โอเคครับก็อันนี้นะครับ น่าจะเป็นพวกโชว่าเหมือนกันนะฮะ โชว่าเหมือนกันแล้วก็ชิโร่นะฮะตัวขาวดำเนี้ยเรียกว่าชิโร่ครับ นี่ฮะ แล้วก็มีตันโจโชว่า ครับ บ่อนี้นะฮะ ปลาก็เยอะดีครับ อืม นี่ โอ้ครับบ่อนี้ก็เป็นปลาเล็กนะครับ น่าจะเป็นปลาปีปีเดียวนะฮะ โอ้มี เยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย เอออาจจะช้านิดนึงครับ มาแล้วครับ โอ้นี่นี่นี่ฮะ โอ้ ชูซุยนะครับ คุจกุนะครับตันโจ โชว่า นะฮะน้องๆว่ายกันแบบคึกคักมากครับคึกคักมาก เป็นโพไซนะฮะตัวเล็กๆน่ารักอยู่เลยครับ นี่โชว่าตัวนี้ฮะ อืม โอ้โห มากันให้เพียบเลยครับ ดีครับดี อีกบ่อนึงนะครับ บ่อนี้ก็มีโงชิกินะครับผม เยอะมากเลยนะฮะ โอ้มีสายพันธุ์ดอยนะฮะ ปลาหนังโงชิกิ มีหลายตัวเลยครับอืมโอ้มีฮิด้วยครับ ฮิอุซุริครับ สีดำส้มนะฮะอืมโอ้โอจิบะครับผมตัวนี้บ่อนี้ก็เป็นปลาเล็กนะ ปลาอายุน้อยนะครับ ดูแล้วน่าจะเป็นสายพันธุ์พวกกิรินนะฮะ คิรินที่เป็นเกล็ดแบบเงินเงินนะฮะ โอ้โอ้โห สีเงินสวยมากครับ น่ารักมากเลยอืมอืมนี่ครับ เขามีเครื่องดักให้อาหาร อ๋อ กักโรคเหรอครับ เออ วิธีการกักของเขาแปลกมากนะ เออ โอ้ บ่อนี้ใหญ่ครับ บ่อนี้ใหญ่ ใหญ่เลยครับ โอ้ บ่อนี้เป็นบ่อใหญ่นะฮะ เดาว่าน่าจะมีเกือบ ยี่สิบ ยี่สิบกว่าตันได้นะ ยี่สิบสามสิบตันได้ สวยเลยครับบ่อนี้ อือหือ เดี๋ยวเราเจาะลึกไปดูนี่ ดูกันไปเรื่อยๆครับ อือหือ โชว่านะฮะ อืม สวยมากครับ บ่อใหญ่กำลังดีเลยฮะ นี่ฮะ มีน้ำตกแบบนี้ด้วย นี่ การล้นน้ำออกมาเป็นน้ำตกนะครับ อืม ทำให้ปลาสุขภาพดี โอ้โห ดีมากๆครับบ่อนี้ บ่อนี้ดีมาก ดีมากเลยครับบ่อนี้ อืม อื้อหือ น้องๆเหมือนคิดว่าเรากำลังจะมาให้อาหารนะครับ เขาคิดว่าเรามาให้อาหารนะ อื้อหือ ดูปลากันไปเพลินๆเลยครับคลิปนี้ สุขภาพดีมากฮะ แต่ละตัวครับ นี่ครับ เจ้าของฟาร์มมาแล้วนะครับ แสงค่อนข้างสะท้อนนะฮะ สะท้อนมากเลยดู
วางเหรอ
ใช่ ตันจงโอตันจงโอชิกิไง
ปลาอะไรอ่ะ
ตันจงโอชิกินะครับ ปลาที่ผม
ปลา
จองไว้ซื้อไว้ครับ
เอาขึ้นมาก่อนเด็ก
โอเค โอชิกินะครับเดี๋ยวอาจจะต้องไปปรับแสงนิดนึงนะฮะ อืม อันนี้ปลาเอ่อปีเดียวใช่ไหมครับ
ใช่ครับเป็นโตไซครับล่าสุดเลย
โตไซนะโอเค
ก็ยืมโทรศัพท์แล้วนะ จะถ่าย
อืมมืดเลย
ย้อนแสง
โอเค โอเคครับอ๋อพอเราโฟกัสมันก็จะมืดนะ
ถ่ายกับหัวอยู่
กำลังถ่ายรูป
อืมสวยครับสวย อือหือนี่เรากำลังจะ เอาปลามาวัดไซส์นะครับ นี่ฮะวิธีการทำให้ปลางงนะฮะ
เดี๋ยวตรงละ
<laughs> กี่เส้นเอ่ย
เลยอ่ะ
ไม่เลยพี่ <laughs> ผมว่ายี่สิบสี่ไป
ยี่สิบ
ไอ้ยี่สิบสี่จุดห้า
ยี่สิบจุดห้า
ยี่สิบสี่จุดห้าพี่
ยี่สิบสี่จุดห้า อ้าว
บอกส่งไป
คนนี้เหรอ
บอกส่งไปพร้อมกับของพี่เคน
อ้าวคนนี้นี่ปลาใครก็ไม่รู้นะครับ
เฮ้ยมีปลาเราด้วยเหรอเนี่ยฮะ
แดงแป๊ด
ปลาใครก็ไม่รู้อะครับผม
มีปลาเราด้วย
ปลาใครครับ
มีเหรอ
ปลาใครครับผม นี่ฮะ
เฮ้ยขึ้นมาก่อนหมวย
เออ
เอาจั๊ว
อืม
แดงคือแดงไม่ใช่ไม่ส้มนะครับ
อือหือแดงคือแดงจริงๆฮะ
เอาไม่ไม่ซอฟเลย
นี่ครับ คุซากุสายฟ้าครับ อันนี้ฮะ จากตัวเล็กๆ สี่สิบ เซนตอนนี้
ห้า
หกสิบห้า เซนเข้าไปแล้วครับ จากตอนแรกซื้อมา
อันนี้ อันนี้
สี่สิบ เซนน่ะ
เลี้ยงบ่อในร่มครับ
นี่คือจำไม่ได้แล้วนะ
กี่กี่เดือนวะ
น่าจะเกือบปีแล้วพี่
เออเกือบปี
ไม่ไม่เอา ไม่เอาสักที
เกือบปีมัน
ตัวเมียพี่
ไม่ค่อยได้อยู่ไทย โอเค โอ้ย โอ้โห หน้า หน้าใหญ่ โอ้โห
ใหญ่
คือจำไม่ได้เลยอ่ะ
สวยอ่ะ
ตัวเมียครับ
จำไม่ได้เลยครับตัวนี้
ตัวนี้ดีเลย
แล้วก็มันไม่ได้โดนแดดนะพี่ผมเลี้ยงในร่มแต่ถ้าพี่เอาไปเลี้ยงในแดดมันจะเงากว่านี้ครับ
เออ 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 สุดยอดฮะ สุดยอด
เมื่อก่อนมันสั้นเออครับ
อันนี้ซันเก้ โอ้โห หลังโหนก อื้อหือ
สี่ลองนะพี่
เฮ้ย จำ
ใช่ครับมันซึมครับ
จำไม่ได้เลยอ่ะ เพราะว่าตอนแรกมันไม่ได้โหนกอย่างนี้อ่ะ
ใช่ครับรอซูมิพี่
โอเคครับ นี้เรามาดู
รอละ
บ่อลับนะฮะ ชิโร่ครับ โอ้โห
โอ้เล็กเลยเนี่ย
ใช่พี่
คนนี้เขาอยากได้นะฮะ ชิโร่ฮะ คนนี้
ที่มันก่อนปิดออกกันไหนพี่เลยช่วง
อ่า
นะครับมัดสิครับว่า
ใช้คำศัพท์ว่ามัตสึคาวะบาเกะ
จุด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 ใช่ไหม
แต่ไอตัวดำๆเลย
ตัวดำๆนะฮะ ชิโร่ โอ้โห โอ้ย โดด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 
แล้วตะเกียบเหรอ
โอ้ย อยู่นี่ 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 โดดโดดคาเนโกะ อันนี้คาเนโกะ
เดี๋ยวลองดูตอนพี่ชอบตัวไหนอ้วนเลยพี่
อืมหนาหนาล่ำๆหน่อย
อืม
น่าจะเป็นตัวเมื่อกี้ที่โดดไปแหละ
ไว้
โอเคแคนไว้
ปิ้ว
แคนไว้เจ้าหนู โอเคครับ
พี่ชอบตรงนี้
โอ้โห โดดอีกแล้ว
ตรงอ้วน
นั่นแหละ
มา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 
มันอ้วนอยู่นะ
ตัวนี้ครับ อวบๆฮะ ขาวๆครับ
หลังยกแต่เล็กเลยครับ
อือหือหลังยก
โอ้
โอ้โห ดีฮะตัวนี้
ตามฝังเต็มเลยแล้วพี่เนาะ
ไหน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 
ฟ้าฟ้าด้วย ออกมีความฟ้าฟ้าด้วยนะ
<laughs> เจอตัวดวงใจแล้ว
ไหนไหน
โอ้โห
เขาชอบอยู่เด็กด้วยนะคนนี้
โอ้โหดูดูฝังพี่
ดู
อือ
อื้อหือ
ออกมาเลย
เอามาให้ซูมหน่อยครับ อืม
โปรพิเศษ
อือหือ โอ้โห โอ้ เฮ้ย ฝังว่ะ ฝังลึกเลยเออ
อย่างเงี้ยเลี้ยงมัน
นะครับ
นี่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 
ก็จะเมีย ที่ใบสวยด้วยนะพี่มันเป็นคุโร่ด้วย
ที่ว่า มันแหลมแหลม
มาครับ
แหลมเปรี้ยวเลยอะ
มันจะสวยตอนประมาณห้าหกสิบเซนพี่อย่างเงี้ยครับมันจะดูอ้วนๆใช่
ดูยาวๆไป คุณ
คือถ้าเลี้ยงไซส์นี้นะเฮียแม่งแบบ
คุณไผ่ โอเค อ่ะ
บาเกะหน้าลุ้นนะ
อันนี้เหรอ
ใช่ครับแต่ดำมันเปลี่ยนได้ตลอดพี่
เฮ้ย เฮ้ย อืมน่าแปลก
อืม สำหรับคนชอบปลาแปลกนะฮะ
เนี่ยแปลกเลย
บาเกะครับ พันกว่าบาทครับจัดโปร
อ่า
แปลกว่ะเฮ้ยแปลกมากเลย
เออ เท่อะ เอาไหม
ยอดเลยมึงเหรอ
กูอีกแล้วเหรอ
ดูก่อนพี่ดูก่อน
โอเค
เนี่ยกูดูตัวนี้ไหม
สวยว่ะ
เนี่ย โอ้ดีมากเลยพี่
ชิโร่เหรอ
อืม เนี่ยดูตัวนี้
เอาดูตัวนี้ไว้
ถ้ากัดก็ต้องเอารวมทีเดียวทีเดียวเลยพี่เดี๋ยวผมกัดให้ เออตัวนี้คลีนมากอ่ะ ใส่กิ๊กเลยพี่ผิวอ่ะ ไม่ได้ นี่ก็ดี ใสมากเลยพี่เนาะ อืมนี่ก็ดี
มันมุกเลยพี่ขาวมันขาวมุกเลย
มันขาวอ่ะ มันขาวอ่ะอันนี้ไม่เท่าไหร่ อันนี้ดี
เป็นผิวเด็กพี่โอ้โหถ้าประกวดนี่อย่างนี้เลยพี่เนาะ
ดูหน้า
นะ
ตังออก
ดูด้วย
งานไม่ได้หน้าขาว
ใกล้ๆเอาออกเหรอ
นี่
นี่ครับตัวนี้อันนี้อันนี้แบบสวยตอนนี้ไง
นี่ อันนี้ อันนี้เออ
สวยตอนนี้
อันนี้ดี
มาอยู่นะพี่ตัวนี้ฝั่ง
สวยตอนนี้
อันนี้ดี
แต่ไม่รู้ตอนหน้าจะเป็นยังไง
นี้มาอยู่นะ
อันนี้ดี อันนี้ดีเลย
ใช่พี่
อันนี้ดีเลย นี่ นะท่านเทพจับนี่มันกระโดด
มามา
ไหนวะ
น่ารักเลย
นี่เห็นไหม
โอ้โห
โอ้
ดูระดับเทพเลือกปลา
โอ้โหเท่ครับ
อันนี้เพิ่งขายไปตัวเดียวอยู่นะพี่เพิ่งขายหัวไปตัวเดียวอยู่นะ
<laughs>
อ่ะ
เนี่ยแหละคลิปนี้แหละได้หลายตัว
ประมาณนี้แหละ
โอ้โห
เลือกได้เลย
เรื่องเลยครับ
โอ้โห
นี่ฮะวันนี้เรามาให้ดูชิโร่เต็มๆฮะ
โอ้โห
ชิโร่คือปลาขาวดำนะฮะ นี่ โอ้
ที่ดูนี่ก็ได้ครับ มันไม่มีพวกอ่างอะไรใส่ให้ดู
นี่ครับ
อ๋อมีมีพี่โอ้ที่ว่าในกระดาษนี้ได้อยู่เจอแล้ว
นะ ปิ๊กมากเลยว่ะ สั้น
ดูดูแล้ว
มัน
อันนี้มันสั้นไหม
ตัวไหนพี่
เนี่ย
ตรงหัวมันเล็กเลยพี่ผมว่านะ
สั้นไปนะ
อืม
มันออกแนวช็อตช็อตน่ารักน่ารักนะ
หัวเล็ก ใช่ครับแต่มันก็พอดีตัวมันนะพี่
หรอ
ใช่ครับ
ไม่เล็กไปหรอ
แต่ ถ้าถ้าเทียบกับตัวนี้หัวตัวนี้จะยาวกว่า
อ่ะถ้านี้ยาวกว่า
อืม
มันดูหัวเล็กแล้วก็ตัวสั้น
ใช่ครับ เมื่อที่
ก็ดี
ใช่ครับน่ารักเลยพี่ดูดิ
มันจะออกมาแบบเป็นไอ้นี่เลยอะธรรมสบะ
ลูกล็อบบี้
ใช่ฮะ
นะเป็นธรรมสบะไปเลยอะ
น่ารักเลย
ครับครับ
ฮีโร่
ปุ๊กปิ๊กว่ะ ไม่ไม่ได้
ใช่พี่ ยกไปได้เลยพี่เดี๋ยวให้ราคาพิเศษ
สามตัวเหรอ
เอาละครับตอนนี้นะฮะคัดมาได้แล้วครับสามตัว
โอ้
เดี๋ยวผมจะให้ถามนะฮะเอ่อคุณป๊อปเขาเขาบอกเขาเป็นเทพชิโร่นะ
กูบอกมึงตอนไหนวะ
เขาบอกว่าเขาเป็นเทพชิโร่เดี๋ยวให้เขาจัดอันดับนะ
กูบอกมึงตอนไหนวะ
ว่าสามตัวนี้เขาเอาไหนอันดับหนึ่งสองสามครับ
ลองดูว่ากูจะตรงกับเมดหรือเปล่านะ
อ่าดูดูว่าจะตรงกับคุณเมธไหม
สามตัวนะอันดับหนึ่งสองสามนะ
อ่าเจ้าของฟาร์มนะ
หนึ่งสองสามนะ
อ่าหนึ่งสองสามอ่าเลือกเลยครับหนึ่งฮะ
กูหนึ่ง
อันนี้หนึ่งนะตัวขาวหน่อย
แล้วกูสอง
หน้าดำสองนะ
แล้วกูตัวเล็กนี่สาม
อ่าตัวเล็กนี้สามนะโอเคอ่า
อ่ะหนึ่งสองสามอ่ะแล้วอ่ะเดี๋ยวดูเมดบ้างเมดบ้าง
อ่าเดี๋ยวดูคุณเมธดูคุณเมธดูฮะ
ตรงกันตัวแรกครับตัวนี้
ฮะใช่ไหมเดิมเห็นไหม
อ่าตัวแรกตรงกลางหนึ่ง
แต่ตัวสองผมชอบตัวนี้มากกว่า
เออ ตัวนี้มากกว่าฮะ
อ่าตัวสองก็ชอบตัวนี้มากกว่า
ใช่ครับ ผมยังไม่ค่อยชอบดำที่มันลุ้นมาเรื่อยๆครับ
อ่าโอเค
อ่า แต่ผมดูหุ่นไงหุ่นตัวนี้มันจะหนากว่า
ใช่ครับ ใช่ครับหนักกว่า
อ่า เดี๋ยวก็มาดูกันนะครับคลิปนี้
แต่ตัวนี้ดีสุดไง
ใช่ครับดีสุดครับ
จะถูกเก็บเอาไว้นะฮะว่าอนาคต
ยาว หน้าใหญ่หัวใหญ่
สามตัวนี้จะเป็นยังไงนะฮะ
body หนา
ใช่ครับ
อืม ลุ้นฮะ
แต่ body สวยหมดเลยนะพี่เนาะ ส่งมาแต่เล็กเลยนะพี่เนาะ
กินลินไม่น่าสู้เขาได้หรอกกินลิน
ใช่ครับมันยังไม่ละเอียดพอครับ
อืม นะหน้ามันเท่เลย
เท่ เหมือนพวกไอ้มดดำ
มันเปลี่ยนได้ตลอดพี่ปลาครับ
ใช่
เดี๋ยวลองให้ลูกค้าดูพี่เผื่อลูกค้าอยากดู
โอ้อ้าวมีอีกตัวแล้ว
อ๋อ
ของเฟี้ยวพี่
มีอีกตัวแล้วครับโทษทีฮะ
อืม
มีเยอะครับบาเกะเอาเข้าห้าสิบตัว
บาเกะ
มัตสึคาบะวาเกะ
บาเกะ มัตสึคาวะบาเกะนะครับ
อืม
ตัวโตก็โตเลย ก็โปรเหมือนกันที่หนึ่งเก้าเก้าเก้า
อืม
ปลามันยังไซส์เล็กอีกทีแต่ถ้าขึ้นสักยี่สิบห้าเนี่ยเราจะต้องขยับ ขยับราคาขึ้นแล้วครับ <laughs> แต่เล็กๆอย่างนี้เรามาขายสี่ห้าพันไม่ได้ครับ
สุดยอดเลย น่ารักมากฮะ
มันยังจิ๋วอยู่
ขอดูตัวนี้หน่อย ไปละ
ลองดูได้พี่ บ่อนี้
เอาครับมาอีกตัวแล้วครับ
แล้วลายแม่งแบบ
มาอีกตัวแล้ว
ใช่พี่สับเลยเนาะ
เออลายแม่งสับ
สับสับลายแบบสับสับ
ลายแบบสับๆอะ
มันแน่ที่แบบนี้ครับ
สับวัยรุ่นฮะ
แล้วหัวหัวแบบเดินข้างเหมือนอาซากิอ่ะ
ใช่ครับ
ไอ้เหี้ยตัวนี้แม่งเอาอะ แปลกชิบหายเลยฮะลาย
โอเค
เออ
แต่สายนี้
อืม
ต้องลุ้นเลยนะพี่วันนี้ก็ลอก
ลุ้นลุ้น บางทีแม่งก็ดำทั้งตัว
ลุ้นว่า
ใช่ครับ วันนี้ก็ลอกขาวเลยนะพี่
มันเออมันคล้ายๆพวกทรงอาซากิเนาะ
เออหน้ามันเดินวิ่งอาซากิเลยอะ มัตสึคาบะวาเก้
ใช่ครับ
มัตสึคาบะวาเก้
คนก็จะจำผิดกันเป็นชิโร่กิรินพี่
อืม
ถ้าชิโร่กิรินมันจะลายแบบเป็น
ใช่ครับมันจะเป็นแบบ
ลายของชิโร่
ใช่ครับมันจะไม่ไม่
ไม่เต็มเต็ม
มันจะลายไม่ไม่ปื้นแบบนี้ครับอันนี้มันจะเป็นปื้นนะครับปื้นใหญ่ๆใช่ครับ
แต่อย่างนี้ก็เป็นชิโร่กิรินนะ
เดี๋ยวต้องรู้ว่าถ้ามันผ่านแน่
มันก็คือเป็นสายเดียวกันนั่นแหละ
ใช่ครับ
โอเค ครับก็ เอ่อกะละมังนี้นะครับ เตรียมสำหรับประกวดนะฮะหนึ่งตัว
เอ๊ะหนึ่งตัวพี่โอเค
หนึ่งตัวนะตัวนี้ครับ โอชิกินะครับปลาของผม นี่ตัวนี้เลย ไซส์ประมาณเอ่อรุ่นยี่สิบห้าบุนะ อ่า นี่
ลองดูว่าลงงานแล้วจะติดอันดับเท่าไหร่มา
ณตอนนี้งานอีกกี่วันนะไม่กี่วันแล้วเนาะ
ใช่ห้าวันพี่วัน
อีกห้า
อีก
ที่สิบสี่
วันนะฮะ
ห้าวัน ต้องคอนอะไรไหมไม่ทันแล้วนะ
วันที่สิบสี่
ไม่ทันเลยให้เร่งสีเดียวครับ
เนี่ย เร่งสีอันนี้แค่นี้ก็พร้อมแล้วแหละ
นี่ขนาดขึ้นอยู่แป๊บเดียวไอ้ตะข่ายยัง drop ไปเลย
ใช่ครับ
ใช่ปลาเด็กก็จำเป็น
ก็ลุ้นนะว่าอยู่ในถุงจะจะเป็นยังไง
น่าจะผ่องเลยพี่
นั่นแหละ สุดยอด รอลุ้นกันครับ
เอาอันดับเท่าไหร่ตัวนี้
ผมขออันดับหนึ่งพอ
อันดับหนึ่งพอไม่เอาไม่ขออะไรมาก
ขั้นขั้นต่ำต้อง winner แล้วพี่
<laughs> <laughs> โอเค
โอเคครับ
อ่ะพอแล้วพอแล้วพอแล้ว แล้วเดี๋ยววันนี้เราน่าจะ เอ่อเดี๋ยวขอคุยกับคุณเมธหน่อยอ่าครับมีอะไรอยากจะฝากถึงเอ่อฟาร์มดีเดย์โค่ยฟาร์มบ้างไหม
ครับผม อ๋อถ้าใครมาเชียงใหม่มาเที่ยวได้นะครับที่นี่ปลาเพียบโปรโมชั่นเพียบอืม
อ่าปลาเพียบโปรโมชั่นเพียบนะคุณเมธเจ้าของฟาร์มสุดหล่อนะฮะ
ครับ ครับผม ครับผมไปมาเที่ยวได้นะครับ
อ่าโอเคนี่วิวก็วิวก็สวยนะมีหลังเขาด้วยอ่า
ครับผม ทุ่งนานะครับ
ใครใครอยากมาอุดหนุนก็มาได้นะครับ
ได้ครับ
โอเค
เพราะว่าเมทหาซื้อเสื้อใหม่ครับขาดขาดหมดละ
<laughs> เดี๋ยวหา
<laughs> ขาดหมดละ
งบซื้อเสื้อใหม่อยู่
มันร้อนพี่มันร้อน
โอเค
<laughs> แซวไปเรื่อย
ครับผมก็ปิดท้ายคลิปกันด้วยขอขอบคุณนะครับคุณเมธนะครับเจ้าของฟาร์มดีเดย์โค่ยฟาร์มนะฮะแห่งดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่นะครับที่อนุญาตให้เรามาถ่ายทำ นะฮะ ฟาร์มปลาคาร์ฟที่สวยๆนะครับก็ยังไงนะครับ คลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปแรกนะครับของช่องเรานะฮะ KenoSukoi นะครับ ฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe กดติดตามและกดกระดิ่งกดแชร์กันด้วยนะครับ